สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ตะวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะข่าวแรกวันนี้ไปดูความคืบหน้าของโครงการขยายเส้นทางรถไฟความเร็วสูง จากสถานีหนานกังไปยังเมืองอีหลาน ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันมานานหลายปีนะคะ โดยเมื่อวานนี้ได้ผ่านการพิจารณาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้จะมีกลุ่มผู้ไม่เห็นด้วยออกมาคัดค้าน แต่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างหวังว่าโครงการจะผ่านการอนุมัติและก่อสร้างโดยเร็ว
ตัวแทนผู้คัดค้านโครงการขยายรถไฟความเร็วสูงไปอีหลันรวมตัวกันหน้ากระทรวงสิ่งแวดล้อมเรียกร้องให้ระงับการพิจารณาโครงการรถไฟความเร็วสูงเพ้อฝันพร้อมเผยว่าแม้รถไฟความเร็วสูงจะย่นระยะเวลาในการเดินทางอย่างเช่นการเปลี่ยนรถที่สถานีรถไฟชิงอูรื่อไปไถจงหรือที่สถานีซาหลวนไปไถหนันซึ่งยากที่จะต่อรถโดยไร้รอยต่อ
转乘跟候车时间，怎么可能去去造成那个节省旅行时间的百分之二十四的一个经济效益呢？这个完全是谎人谎言，是骗人的哦。
อย่างไรก็ตามรักษาการผู้ว่าเทศบาลเมืองอีหลันเผยในที่ประชุมพิจารณาผลกระทบสิ่งแวดล้อมว่าชาวอีหลันต่างรอคอยโครงการนี้อย่างมากตอนนี้ผู้แทนจากอีหลันได้เดินทางไปไทเปเพื่อนำเสียงสนับสนุนของประชาชนไปเสนอต่อที่ประชุม
是一个必须要施作的一个重大的百年重大工程。高铁让宜兰能够进入全台一日生活圈。
โครงการขยายรถไฟความเร็วสูงไปอีหลันรวม หกสิบจุดหก กิโลเมตร เป็นงานก่อสร้างใหม่ ห้าสิบเก้าจุดหก กิโลเมตร เริ่มต้นจากสถานีนั้นกังไปสิ้นสุดที่ที่ว่าการอีหลัน เลี่ยงพื้นที่อ่างเก็บน้ำเฟยช่วย รวมระยะเวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีสำหรับโครงการก่อสร้างทางยกระดับจะเพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อรถไฟทั้งสองประเภท หลังผ่านการพิจารณาที่ที่ประชุมพิจารณาผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้ว จะต้องเสนอต่อสภาบริหาร หวังว่าจะได้รับการอนุมัติภายในสิ้นปีนี้หรือช่วงต้นปีหน้า จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการประกวดราคาก่อสร้าง ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายใน สิบเอ็ด ปีหลังการอนุมัติ
คุณผู้ชมคะมีรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐอยู่ระหว่างการหารือกับบริษัท Intel เพื่อเข้าถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก่อให้เกิดความกังวลนะคะว่าสหรัฐอาจใช้กฎหมายชิปเดินหน้าถือหุ้นในบริษัทไมครอน ซัมซุง และ TSMC โดยแนวคิดการใช้เงินอุดหนุนแลกกับการถือหุ้นของรัฐบาลทรัมป์กลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตา
สื่อต่างประเทศรายงานว่ารัฐบาลทรัมป์กำลังวางแผนให้บริษัทต่างๆที่ได้รับเงินอุดหนุนตามกฎหมายชิปในยุคของไบเดนเปลี่ยนเป็นหุ้นในบริษัทเซมิคอนดักเตอร์เช่น Samsung Micron หรือ TSMC ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่า TSMC อาจเลือกไม่รับเงินอุดหนุน
如果美国政府入股呢，可能美国政府呢会有一些干预的行为。那从台积电的角度呢，它在美国市场呢一直采用独资经营的方式，所以当美国政府想要持那个插股的话，其实从台积电的角度呢，它是不可能接受。
ผู้เชี่ยวชาญมองว่าแม้ TSMC จะไม่รับเงินช่วยเหลือ ก็ยังมีศักยภาพทางการเงินที่เพียงพอ และด้วยความที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการผลิตชิปขั้นสูงระดับโลก จึงสามารถปรับราคาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้อย่างไรก็ตามหากรัฐบาลสหรัฐเสนอแลกเงินอุดหนุนด้วยสิทธิ์ในการถือหุ้นของบริษัท
也让智慧制造与机器学习扩及全厂。记录下来的生产数据。
ยักษ์ใหญ่ด้านเซมิคอนดักเตอร์อย่าง Samsung และ TSMC อาจต้องเผชิญกับสี่วิกฤตหลัก ได้แก่ความเป็นอิสระของบริษัทอาจถูกกระทบ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ วิกฤตสมองไหล ตลอดจนการจัดสรรกำไร เสี่ยงในการเสียผลประโยชน์ซ้ำซ้อน นอกจากนี้ Global Wafers ซึ่งเป็นผู้ผลิตเวเฟอร์ซิลิคอนรายใหญ่อีกรายของไต้หวัน ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากสหรัฐ อาจต้องเผชิญกับข้อเรียกร้องเดียวกันนี้ด้วย
可能不单只有台积电啦，因为现在看起来是连 Intel，然后连环球晶，它会变成一个美国政府持有整个半导体重要先进制程及设计能力的一个状况。
นอกจาก Global Wafers จะเป็นหนึ่งในสามผู้ผลิตเวเฟอร์ซิลิคอนรายใหญ่ที่สุดของโลกแล้ว ยังเป็นบริษัทเดียวของไต้หวันที่ตั้งโรงงานเวเฟอร์ขั้นสูงในสหรัฐ หากสหรัฐเข้ามาถือหุ้น ผู้ประกอบการวิเคราะห์ว่าอาจช่วยเพิ่มยอดขายให้กับ Global Wafers
เมื่อวันนี้หลังสภานิติบัญญัติไต้หวันได้ให้ความเห็นชอบร่างกฎหมายยกเว้นภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาล บริษัทยูนิเพรสซิเดนต์หรือทงอี ก็ได้ประกาศลดราคาเป็นรายแรกนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเมื่อไปดูตามร้านค้ากลับพบว่าราคาถูกลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เมื่อลูกค้าชำระเงินพบว่าชาไม่มีน้ำตาลมีราคาถูกลง สืบเนื่องจากเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาลได้รับการยกเว้นภาษีสินค้าในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัทยูนิเพรสซิเดนต์หรือทงอี เป็นรายแรกที่ประกาศปรับลดราคาขายส่ง อย่างไรก็ดีเมื่อลองไปซื้อจริงกลับพบว่าราคาชาไม่มีน้ำตาลลดจาก ยี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบสี่ เหรียญไต้หวัน ลดลงเพียง หนึ่ง เหรียญไต้หวันเท่านั้น ซึ่งสะท้อนว่าการยกเว้นภาษีไม่ได้หมายความว่าราคาขายปลีกจะลดลงทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ในส่วนของร้านขายเครื่องดื่มเนื่องจากเป็นการชงสดตามความต้องการของลูกค้าจึงยากที่จะลดราคาลงได้ในตอนนี้
หลังไต้ฝุ่นดานัสผ่านพ้นไปแนวชายฝั่งตะวันตกของนครไทยนั้น ก็ประสบปัญหาไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างนะคะ โดยบางพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นานนับสิบวัน ส่งผลให้ธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเสียหายหนัก ปลานวลจันทร์และหอยตลับตายเป็นจำนวนมาก ทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้น ขณะเดียวกันกระจับเขาควายในเขตกวนเทียนก็มีปริมาณลดลงเช่นกัน
เกษตรกรกวานเทียนเริ่มเก็บเกี่ยวกระจับเขาควายตั้งแต่เช้าตรู่ แต่เมื่อเปรียบเทียบปริมาณผลผลิตกลับพบว่าลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
真通来到遮啦。
อาคารนี่เนี่ย
哎呀，落雨啊，这马开火拢烂了了。
ต้นกระจับเขาควายในกวนเทียนถูกถอนรากถอนโคน เดิมทีจะออกดอกผลิผลในช่วงปลายเดือนสิงหาคม แต่ตอนนี้กลับไม่เห็นแม้แต่ดอกเดียว คาดว่าผลผลิตล็อตแรกอาจเสียหายทั้งหมดนอกจากนี้ไต้ฝุ่นดานัสยังส่งผลให้ไฟฟ้าดับตามแนวชายฝั่งตะวันตกของไทยนั้น ในบางพื้นที่ไฟฟ้าดับนานกว่าหลายสิบวัน ส่งผลให้ธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้รับความเสียหายอย่างหนัก รวมไปถึงอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงปลานวลจันทร์ ทำให้ปัจจุบันราคาปลานวลจันทร์ปรับขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยพุงปลาปรับขึ้นมากที่สุด
是源头有涨，源头涨了大概差不多十几趴。我们是硬撑啊，啊，有的是每个人的情况不一样啊。
กองการเกษตรเทศบาลนครไทยนั้นเผยว่าโครงการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรทุกประเภทจากผลกระทบไต้ฝุ่นดานัสได้ขยายระยะเวลาในการยื่นคำร้องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม แนะเกษตรกรเร่งยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานท้องที่
คุณผู้ชมคะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไทจงซึ่งใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สิบสี่ ปีเริ่มเปิดทดลองให้เข้าชมแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะโดยมี หก โซนไฮไลท์ภายใต้ธีมแม่น้ำต้าจ่าพร้อมตู้จำลองมหาสมุทรแบบเปิดเพื่อให้ประชาชนสามารถชื่นชมสัตว์น้ำได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
เจ้าหน้าที่ให้อาหารในตู้จำลองมหาสมุทร ฝูงปลาจำนวนมากแหวกว่ายมารุมกินอาหารอย่างคึกคัก เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีตู้แมงกระพรุนยาว แปด เมตร ให้ผู้เข้าชมสัมผัสประสบการณ์ชวนดื่มด่ำ ราวกับหลุดเข้าไปในโลกใต้ทะเลลึก ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นไฮไลท์สำคัญของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไทจงที่ได้ปรับเปลี่ยนจากการจัดแสดงแบบปิด มาเป็นตู้จำลองมหาสมุทรแบบเปิด หลากหลายมิติ เพื่อให้ผู้เข้าชมสามารถชื่นชมสัตว์น้ำได้อย่างใกล้ชิดและเต็มอิ่มมากยิ่งขึ้น โดยในช่วงทดลองเปิดให้บริการจะมีการเปิดให้จองเข้าชมล่วงหน้า พร้อมส่วนลดพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของสวนสัตว์ที่ลอนดอน แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ